เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ทางเรามีร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่มาให้บริการ ทั้งถูก ทั้งสะดวกและปลอดภัย การันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่น Ni no Kuni Cross World Forgot on VMix Apex Legends Mobile Tower of Fantasy Yulgang Global m i a 4 A3 Steel Light และอีกมากมายหลายเกม ไว้ใจได้ สะดวกปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ครับ
เอาล่ะ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ และในวันนี้นะครับ ผมก็มีเกมมาแนะนำเช่นเคยนะ เพียงแต่ว่าเกมนี้นะครับ จะยังไม่ได้เปิดให้เล่นแค่นั้นเองนะ ซึ่งณตอนนี้นะครับตัวเกมเนี่ยจะยังอยู่ในช่วงพัฒนานะครับ แล้วก็มีการเปิดเผยวิดีโอ CG ออกมา ให้เราได้ดูแบบเรียกน้ำย่อยกันก่อนนะครับ ตามตัวอย่างนี้เลย และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างวิดีโอเปิดตัวของเกมนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าภาพโคตรจะสวยเลยนะทุกคน โดยเกมนี้นะครับจะชื่อว่า ARES Rise of Guardians นะครับ ซึ่งจะเป็นเกมแนว MMORPG มาในธีมไซไฟสุดล้ำเลยนะครับ ผลงานนี้นะครับสร้างจากทางค่าย Kakao Games นั่นเองนะ โดยตัวเกมนะครับจะยังไม่ได้เปิดเผยทางด้านของตัว gameplay จริง ๆ ออกมานะครับ แต่ว่าปล่อยเฉพาะวิดีโอเรียกน้ำย่อยมาก่อนนะครับให้เราได้ชมกันนะตอนนี้นะก็ต้องบอกว่าภาพเนี่ยสวยมากจริงๆนะครับ ในส่วนของภายในคลิปนั้นนะครับจะมีการเผยถึงเหล่าตัวละครต่างๆในเกมเนาะซึ่งมีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับ โดยมีอาชีพอยู่ 4 สายด้วยกันก็คือ Warlord นะครับ Hunter Engineer แล้วก็ Warlock นั่นเองนะ แต่ละตัวนะครับก็จะมีความสามารถแล้วก็รูปแบบแตกต่างกันไป และในส่วนของตัวเกมนั้นจะเปิดให้เล่นกันแบบ Multi Platform ด้วยนะครับ ส่วนกำหนดการเปิดตัวเกมนั้นนะครับ ตามข่าวจะแจ้งมาว่าเปิดให้บริการกันในช่วงกลางๆปี 2023 นะ ยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่ามีข่าวคราวของเกมนี้นะครับแอดมินจะมาแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ทราบอีกครั้งนะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีทุกคนครับ